สวัสดีค่ะ วันนี้หนูดีมีเรื่องเล่าค่ะ ตอนนี้คือหนูดีกำลังลงจะลงรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อที่จะกลับบ้านสถานีลาดพร้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีสีลมแล้วรถไฟฟ้ามา เราก็เลยวิ่งค่ะคุณ พอเราวิ่งเสร็จเนี่ย เราก็เลยจะต้องหาทางเข้ารถไฟฟ้าต้องหาที่นั่งก่อน โอเคเดี๋ยวได้ที่นั่งแล้ว เดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่รถไฟฟ้า ใต้ดินขึ้นที่สถานีสีลมแล้วจะไปลงที่ลาดพร้าว ตอนที่ซื้อตั๋วมันมีความตลกค่ะ Sayrung ซื้อตั๋วไป Sayrung ก็ตลกไป ตอนที่ Sayrung ซื้อ Sayrung ก็พูดว่า ลาดพร้าวมสามสาม แล้วก็มีคน บอกว่า เราชนะไป อีกสถานีหนึ่งแล้วมันฟังดูมันตลกอ่ะ เออมสามสาม เราชนะ เรารักกัน อ่าคนละครึ่งตอนนี้คือมันมีโครงการของรัฐบาลนะคะ มีโครงการของรัฐบาลแล้วแบบว่า แล้วแบบว่ามันเป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพเนาะ เออคนก็พูดแบบนี้กัน <laughs> มันก็เลยดูตลกตลก มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังแค่นี้ค่ะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปลาดพร้าวค่ะสวัสดีค่ะ